สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับ Morning Tarot Channel นะคะ Channel นี้เป็นการทำนายดวงโดยการอ่านตามโหราศาสตร์ไทย ลัคนาราศีมิถุนคือ ผู้ที่เกิดวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ ในเรื่องราวความรักของคุณในเดือนกันยายน จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นคะ มาดูกันนะคะ โอ้ Nine of Cups Four of Pentacles The Lover Four of Wands Three of Swords Page of Wands Two of Swords Two of Pentacles Eight of Pentacles Four of Cups ความรักของคุณที่ดูจากหน้าไพ่นะคะ มีไพ่ Major Arcana ออกมา The Lover ใบเดียวเลย คุณมี energy ของความรักค่ะ ความรักของคุณ คุณอาจจะคาดหวังว่าอยากเจอเนื้อคู่ อยากเจอคนดีๆเข้ามาในเรื่องของความรัก มันมี energy ของรู้สึกว่าคุณมีตัวเลือกเยอะค่ะ ลัคนาราศีมิถุนคือมีตัวเลือกเข้ามา คุณเหมือนกำลังพิจารณาในเรื่องของความรัก คนที่เข้ามาหาคุณนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะที่คุณกำลังเลือกแต่เหมือนยังเลือกไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูเจาะลึกในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่ชาวมิถุน ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยผิดหวังในเรื่องของความรัก มีความรักที่มัน ไม่โอเคอะค่ะ มีการโดนแทงข้างหลัง โดนหักหลัง เป็นความ รู้สึกที่แย่มากๆ เป็นความรู้สึกที่ มันวนเวียนในหัว มันเอาความรู้สึกนี้ออกไปไม่ได้ มันมีเรื่องของการ healing คุณเหมือนกำลัง healing เยียวยาจิตใจตัวเอง พยายามเข้าใจในเรื่องของความรัก พยายามเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เหมือนคุณก็ ยังอยากได้รับความรักอยู่ คนมีคู่ บางทีคุณอาจจะกำลัง คิดอยากจะจบ ความเหนื่อย ความหนัก ความสิ้นหวังในเรื่องของความรักอะค่ะ บางครั้งคุณอาจจะกำลังเจอในเรื่องของสถานการณ์ความรักสามเศร้าหรือ สถานการณ์ความรักที่มัน กำลัง balance หรือประคับประคองความสัมพันธ์ที่มันเหนื่อย แต่ว่าความคาดหวังของคุณนะคะ คุณอยากได้เจอความรักที่ชัดเจน ความรักที่มีความรักจริงๆ เป็นความรักที่แบบ เป็นคู่แท้คู่ที่ต้องอยู่กับคุณด้วยการดูแลกันเอาใจใส่กัน หรือรักคุณแบบ รักคุณคนเดียวอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะมันเหมือน energy ของคุณ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณอยากมีตัวเลือกใหม่ๆอ่ะ หรือไม่คุณก็กำลังโฟกัสไปในเรื่องของ การทำงานการหาเงิน เพื่อที่จะเฟดตัวเองออกมา ออกจากความเหนื่อยๆเบื่อๆค่ะ มันมี energy ของ อยากจะเริ่มต้น ชีวิตใหม่ อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ ที่มัน มีอะไรที่มันดีกว่านี้ แต่เหมือนกับ <laughs> คุณ move on แบบวงกลมอะ เหมือนกับ คุณอาจจะไม่เลิกกันหรอก แต่ว่ามันเป็นความเหนื่อยแบบเดิมๆ มันจะกลับมาตลอด เหมือนคุณคุยกัน ตกลงกัน พอสักพักพอเริ่มเหมือนเริ่มเข้าใจเริ่มดีขึ้น มันก็กลับมาแย่ลงอะไรแบบเนี้ย เหมือนคุณรู้สึกว่า รักตัวเองมากขึ้น อยากเป็นผู้เลือกมากกว่าถูกเลือกอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะแบบว่ามีสถานการณ์ความรักที่ อาจจะเป็นรักสามเศร้าก็ได้นะคะ คนมีคู่ มันยัง move on จากตรงนี้ไม่ได้ จะจบก็จบไม่ได้ อยาก จะเดินต่อก็ทำไม่ได้ มันมี energy นี้อยู่ รู้สึกรัก รู้สึกว่ารักคนคนนี้มากๆ Two of Swords กับ Two of Pentacles นะคะ มันหลุดจากตรงนี้ไม่ได้อะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ คุณรักอะ คุณมี energy ของความรักอยู่ แล้วก็พยายามหลายครั้งแล้วที่จะออกไปจากความเหนื่อยล้าตรงเนี้ย แต่มันก็ยัง มันเหมือนกับมีอะไรที่มันยึดติดคุณอยู่ทั้งคู่อะ อาจจะเป็นในเรื่องของลูก อาจจะเป็นในเรื่องของ บางอย่างที่มันมีอะไรที่มัน ยึดติดคุณทั้งคู่ไว้ด้วยกัน เดี๋ยวขอดูเพิ่มนะคะ แล้วความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวมิถุนมีเรื่องอะไรอีกคะ โอ้ สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้ารู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้มันยังมั่นคงอยู่ มันเป็นอะไรที่ยังรู้สึกดีๆต่อกันอยู่ บางครั้งมันเข้าอกเข้าใจกัน บางครั้งเหมือนกับว่ามันแปรสภาพไปเป็นอย่างอื่นนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของงาน มีอะไรที่มันต้องเกี่ยวข้องกัน ในเรื่องของความรักมันอาจจะจบไปแล้ว แต่มันมีเรื่องอย่างอื่นที่คุณต้องทำร่วมกัน มันมี energy ของสองเหรียญนะคะ มันมีความผูกพัน มันมีความ อะไรที่คุณต้องประคับประคองในความสัมพันธ์นี้อยู่ อาจจะไม่ได้เรื่องของในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นเรื่องของการเงินก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นหน้าที่ในเรื่องของการงานการเงิน ที่คุณต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นอะไรที่ต้องทำร่วมกัน ประมาณนั้นเลย ความสัมพันธ์ของชาวมิถุน ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ที่ คนโสดนะคะ คนโสด จะมีคนมาตกหลุมรักคุณ หรือคุณกำลังไปตกหลุมรัก ใครบางคน หรือคุณกำลังมีตัวเลือก คุณกำลังเลือกในความสัมพันธ์ ที่คุณเป็นคนที่ control มันได้ control ความสัมพันธ์นี้ได้ แต่คุณมี energy ของการเลือกแบบ ยังไม่คิดที่จะ ฟันธงว่าเป็นใคร ยังไม่คิดที่จะ ปักหมุดว่าเป็นคนคนนี้ เหมือนคุณปล่อยให้ชีวิตเป็นแบบนี้ไปก่อน คุณเหมือนกับยังรักตัวเอง แต่คุณอยากมีความรักนะ ความคาดหวังของคุณ คุณอยากมีความรัก ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคย จบกับความรักที่มัน เจ็บปวดอะมันมีแผลในใจ มันมีความ healing เยียวยาจิตใจ มันมีความรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆกับในเรื่องของความรัก พยายามประคับประคอง ในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของความไม่มั่นคง ในเรื่องของความรักอะค่ะ แต่ตอนนี้เหมือนคุณเข้าใจในเรื่องของความรัก แล้วก็อยากจะเป็นผู้เลือกมากกว่าถูกเลือก คุณเหมือนตื่นรู้อะ รู้ว่ารักตัวเองมากกว่า จะดีที่สุด เป็นผู้เลือกดีที่สุด คุณจะไม่ยอมอยู่เป็นคนที่ถูกเลือกอีกอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า energy ของความรักที่คุณคาดหวังไว้ว่ามันจะมีเรื่องของความรัก มันมีเข้ามาค่ะ แล้วมันมี passion ของการรู้สึกว่า อยากจะเริ่มต้นนะ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ขอ healing เยียวยาจิตใจตัวเองก่อน ขอพักความสัมพันธ์ไว้ก่อน หรือไม่คุณก็ เหมือนกับรอคนบางคน แต่ว่า ยังไม่อยาก ยังไม่อยากกลับไป รู้สึกแย่ๆเหมือนเดิม อยากให้มันชัดเจนจริงๆแล้วก็มั่นคงจริงๆอะไรที่มัน คุณเหมือนกับรู้สึกว่าเห็นคุณค่าของตัวเองถ้าคนคนนี้เข้ามาต้องเห็นคุณค่าในตัวคุณเหมือนกันอะไรแบบนี้ คุณเหมือน support ตัวเองได้ คือไม่จำเป็นต้องมีคู่คุณก็อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย คุณเหมือนกับมี energy ของสี่ถ้วยค่ะเบื่อ มีคนมาให้ความรักมีคนมา อยากจะ รู้จักอยากจะพูดคุยอยากจะ มาขอโอกาสอะไรเงี้ยคุณเหมือนกับเซโนขออยู่กับตัวเอง ฉันอยู่ของฉันได้สวยๆรวยๆเชิดๆอะไรประมาณเนี้ยเหมือนคุณมีความสุขกับตัวเองมากกว่าที่จะมีครอบครัวหรือจะมีคู่อะไรแบบนี้คนโสดน่าจะ ยังไม่อยากมีคู่ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มนะคะยังไงต่อคะของคนโสด คนโสดรู้สึกว่าสนุกกับการทำงานสนุกกับการที่ มีคนยอมรับความรักคุณรู้สึกว่าปิดกั้น หยุดไว้ก่อน บางคนบางท่าน ขอเป็นโสดเลยอะ Two of Pentacles มันมีเรื่องเดิมๆอะพอคุณคิดว่าอยากจะมีความรักมันจะมีเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆเดิมๆที่มันอยู่ในหัวคุณที่คุณเอาออกไปไม่ได้ คุณรู้สึกเหนื่อยกับมันอะไม่มีความรักก็ได้อะไรแบบนี้ คุณกลัวค่ะกลัวว่าตัวเองจะกลับเข้าไปสู่โหมดเดิมๆโหมดของความเศร้าเสียใจเหนื่อย เนี่ยค่ะเศร้าเสียใจเหนื่อยคุณรู้สึกว่าไม่โอเค คุณเหมือนกับว่าอยู่ด้วยตัวเองได้ ความรักพักไว้ก่อน คนโสดน่าจะยังไม่มีคู่ในเดือนนี้ ยังหมายถึงว่ายังไม่ตัดสินใจที่จะมีความรักแค่ดูดูไปก่อนหรือเป็นความรักที่มัน ไม่ปักหมุดอะค่ะ ดูดูไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ ยังเบื่อๆอยู่เนาะ ค่ะประมาณนี้ความสัมพันธ์ของคนโสด จะมีราศีอะไรเข้ามาหาคุณบ้างไหมมาดูกันนะคะ ที่หนิงเห็นก็จะมีราศีมิถุนนะคะ Lover แล้วก็มีราศีตุล ราศีกัน ราศีสิงห์ ราศีกรกฎ แล้วก็คนที่เกิดวัน จูปิเตอร์วันเสาร์ค่ะ วันจันทร์ วันศุกร์ แล้วก็วันอังคาร ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ความรักของคนโสด เดี๋ยวเรามาดูความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คุณจะ มี energy ของ ก่อนหน้านี้คุณน่าจะเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่มัน toxic ความสัมพันธ์ที่มันถูกหักหลัง ถูก ไม่ได้ดั่งใจอ่ะ เหมือนคุณประคับประคองในความสัมพันธ์เนี้ย แต่ว่ามันมีสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเลือกยาก มันตัดสินใจยาก เพราะมันมี energy ของความรักอยู่ในนั้นนะคะ คุณน่าจะรักคนคนนี้มากๆอ่ะ มันเป็น energy ของการตกหลุมรัก มันเป็น energy ของมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณ รักเขามากๆอ่ะ อาจบางคนบางท่านถึงขั้นหวงแหนหึงหวงเลย มันมี energy ของ ไม่คุณก็เขาอะที่ว่ามันมีคนเข้ามาจีบแล้วมันมีความ เหนื่อยอยู่ในนั้น คุณอาจจะเป็นคนที่คนเข้ามาหาเยอะ แล้ว มันมีเรื่องของการหึงหวง เรื่องของ การเริ่มต้นใหม่ตลอดเวลา เหมือนจบแล้วเริ่มต้นใหม่ ทะเลาะกันจบกันแล้วเริ่มต้นใหม่ มันเป็นการแบบว่า move on แบบวงกลมอะค่ะ มันมามาไปไป ความสัมพันธ์นี้อาจจะ มีการแบบว่า ไม่ลงตัวตั้งแต่แรกอะ มันมีการมามาไปไป move on แบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป เดี๋ยวดี เดี๋ยว เลิกอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นได้ทั้งฝ่ายคุณและฝ่ายเขานะคะ เพราะมันมี energy ของเก้าถ้วย เก้าถ้วยคือ ตัวคุณอาจจะมีเสน่ห์อะแล้วมีคนเข้ามาเยอะๆอะค่ะ เป็นคนที่คนรู้จักเยอะ คุณอาจจะมองหาตัวเลือกอื่นนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เพราะคุณรู้สึกเหนื่อยกับ สิ่งที่เป็นอยู่กับอะไรที่มันเดิมๆอะ คุณเหมือนรู้สึกว่าหวงแหนตัวเองรักตัวเอง คนคนนี้อาจจะ เป็นคนคนหนึ่งในตัวเลือกของคุณก็ได้ เหมือนคุณไปให้คุณค่ากับตัวของคุณเองแล้วอะ เขาอาจจะเคยทำให้คุณเจ็บปวดในความสัมพันธ์ คุณเลยรู้สึกรักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ขอเป็นผู้เลือกมากกว่าเป็นตัวถูกเลือกอะค่ะ เหมือนคุณตื่นรู้อะค่ะ จบอะไรที่มันแย่ๆ ที่มันเหนื่อยหน่าย ที่มันเป็นอุปสรรค คุณกลับหันมามองตัวเอง แล้วก็ อยู่แบบรู้คุณค่าในตัวเอง พร้อมที่จะยืนหยัดด้วยตัวเองได้ค่ะ ควีนถือเหรียญก็คือ รู้คุณค่าของตัวเอง รักในการเป็นตัวเอง แล้วก็ยืนหยัดด้วยตัวเองได้ มีทั้งเงิน มีทั้ง หน้าที่การงาน มีทั้งหน้าตา คือคุณดูดีแล้วก็พร้อมในทุกๆเรื่องอะเหมือนกับความรักคุณ มันไม่โอเค คุณก็อยู่ได้อะไรแบบนี้ แต่ว่า <laughs> มันจะมี energy ของ6ถ้วยเข้ามา คนคนนี้ก็ยังเข้ามาขอโอกาส ขอความรัก หรือจะมีสิ่งดีๆกลับเข้ามาหาคุณนะคะ เมื่อคุณตื่นรู้ในเรื่องของความรักอ่ะ คุณเป็นตัวของตัวเอง รักตัวเอง มันจะมีเรื่องดีๆเข้ามา หนึ่งดาบ คือตัดสินใจถูกอะ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณตัดสินใจถูก ทำอะไรที่ถูกแล้ว แล้วมันเป็นความหวังของคุณที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นตัวของตัวเอง คุณรู้สึกว่าคุณได้รับโอกาส ได้รับสิ่งที่คุณปรารถนา คุณอาจจะปรารถนาขอให้ได้เจอคนดีๆ ขอให้ได้โอกาสดีๆ ในเรื่องของความรัก เหมือนคุณขอโอกาสให้กลับมาเป็นตัวของตัวเอง แล้ว ได้รับแต่สิ่งดีๆ เหมือนพรที่คุณขอมันสำเร็จอะค่ะ คุณจะมี โอกาสดีๆเข้ามานะคะ ถ้า คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีการจบ คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในเรื่องของความรัก ถ้า คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังไม่มีการเลิกลา คุณอาจจะประคับประคองมันไปต่อได้ แต่มันจะมีความเหนื่อยอยู่ในนั้น ถึงมันจะมีความรักแต่มันจะมีความเหนื่อย ค่ะ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุณเลือก มันอาจจะเป็นวิบากกรรมเหมือนคุณ ความรักเนาะ ถ้ามันหลุดวิบากกรรม จบวิบากกรรม นั่นก็คือ คุณจะได้รับแต่ละความรักดีๆ ก็ดูๆไปก่อนเนาะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูความ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรความรักของคุณคะ ชาวลัคนาราศีมิถุน โอ้ happiness ใช้เวลาความสุขของตัวเองให้กับตัวเองหรือ พยายามทำตัวให้มีความสุขอะค่ะ ให้เป็นช่วงเวลาดีๆของตัวเอง security ให้ความปลอดภัยกับตัวเอง รักตัวเองเยอะๆ เข้าใจตัวเองเยอะๆอะค่ะ time ใช้เวลาที่เหลือให้เป็นเวลาของความสุข แล้วก็ปลอดภัยที่จะรัก ประมาณนี้ จงเข้าใจตัวเองค่ะ เพราะเวลาของเราไม่รู้ว่าเหลือน้อยหรือเหลือเยอะอะเนาะ ก็ทำทุกวันให้มีความสุข จะมีความรักก็ต้องมีความสุขอะไรประมาณเนี้ย ประมาณนี้ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หมอหนิงทาโร่ด้วยนะคะ ขอให้ความรักคุณ เป็นความรักที่ดีๆ แล้วก็ เป็นวันที่มีความสุขของคุณนะคะ วันนี้หมอหนิงทาโร่สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ